หนึ่ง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  เห็นไหมเป็นรูปอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ อ้าย สวัสดีค่ะ Papapha เองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ แค่อันเดียวนะคะ สัญญากับตัวเองไว้เลยนะคะ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอเราจะไม่ซื้อสกุชชี่ใหม่ใด ๆ ก็คือใด ๆ แต่ว่าวันนั้นพลาดจริงๆนอนเล่นโทรศัพท์แล้วเลื่อนไปเจอ IG ก็โดนเลย จริงๆอะ IG อะของอะเยอะมากสกุชชี่แปลกๆ ใหม่ๆ น่ารักเยอะมาก แต่ไม่รู้เป็นอะไร ชอบอันนี้มาก นี่นะให้เขาส่งมาคือซื้อเลยนะเขาบอกมีสี limited อะไร 400 กว่าบาท จริงๆอะซื้อเลย 390 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันว่าอะไรทำให้พี่พาเสียเงิน เสียเงิน <laughs> เสียเงินซื้อสกุชชี่สกุชชี่เต็มบ้านนะ อันนี้คือแบบเสียเงินกล้าเสียเงินจะมาดูว่า น่ารักขนาดไหน แล้วมันเป็นรูปอะไร แล้วมันมีคุณค่าทางใจอะไรอะไรอย่างนี้เนาะมาค่ะเปิดเลยหนึ่ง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  หนึ่ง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  หนึ่ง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  เห็นไหมเป็นรูปอะไรอ่ะอ้ายเล็กมาก นึกว่าจะใหญ่กว่านี้ มีความเล็กทุกคน มีความเล็ก <laughs> มีความเล็กกระจี้ลิดกระจ้ารัดดูดิน่ารักมาก น่ารักสุดๆ หอมมาก อาจจะมีคนรีวิวแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่า Papapha เองอ่ะเพิ่งเคยเห็น แล้วเขาอ่ะน่ารักทุกสีเลย Papapha เลือกสีกาแล็กซี่มาเนาะ มันจะออกเป็นแบบ น่ารักมากทุกคนคือคุณค่าที่คุณคู่ควรนึกออกปะ สัญญาว่าจะเก็บน้องไว้อย่างดี ไม่อยากแกะอันนี้เลยแต่ว่าต้องแกะแขวนอะ เอาเขาดึงอย่างนี้ได้เลยเหรอ สมัยใหม่นี่ ทุกคนดูนี่ดึงอย่างเงี้ย อ๋อดึงออกมาได้เลย คือเขาคุมไม่ให้ตรงเนี้ยมันเขาเรียกไงสนิมกินอะไรอย่างงี้ น่ารักมากแล้วน้องน่ารักมาก มันมีความเก็บกดตรงที่ Papapha น่ะ ชอบเล่นเกมบอยมากตอนสมัยเด็กๆ แล้วไม่มีตังค์ซื้อเกมบอยมันจะเครื่องประมาณ800ตอนนั้นอะแล้วเพื่อนอะก็ต่อคิวกัน4คิวเพื่อจะเล่นมาริโอ แล้วตอนนี้มันเป็นเหมือนเกมบอยยุคนั้นนึกออกไหมความนั้นอะแล้วก็น้องมีความแบบ texture น่ารัก มีการพ่นสีอะไรอย่างเงี้ยดูดิดู ดูดิอดใจไม่ไหว มาเดี๋ยวเราจะมาลองบีบเลยนะคะ พร้อมไหม <laughs> บีบแล้วพี่พา Oh my god โอ้ยเจ๊ชอบสิ่งนี้ เดี๋ยวเขาจะพกติดกระเป๋าไปด้วยทุกที่เลย น่ารักอะ่ะ แต่เขาก็กลัวคนจะไปจับอ่ะ <laughs> ไม่อยากให้ใครจับห่อถุงไว้เหรอพี่พา ห่อถุงไว้เลย ดูดิ โอ้โห บอกมาตามตรงว่าปี 2021 นี่มีใครยังเล่นสกุชชี่อยู่อีกนะคะ ส่วนมากพี่พาเก็บพี่พาไม่บีบเลยนะคะเอาไว้เชยชมเอาไว้อยู่ใกล้ๆเอาไว้เป็นคุณค่าทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โชคดีนะที่อันนี้มันอันเล็กๆพกพาง่ายดีค่ะทุกคนดูดิ ในที่สุดฉันก็เสียตังค์เธอฉันมีสกุชชี่เยอะมากมีหลากหลายรูปแบบมากๆแต่ก็ต้องมาแพ้ภัยอันนี้นะคะด้วยความชอบส่วนตัวจริงๆนะคะนี่ เรียบร้อยแล้วนะรีวิวให้ดูเบาๆอยากอวดอะอยากอวดน่ารักอะใครมีแล้วบ้างคอมเมนต์ด่วนๆเลยนะคะเขามีเกือบ7สีเลยนะที่เห็นนะอยากเก็บทุกอันเลยอะดูมันเป็นคอลเลกชันเนาะน่ารักค่ะถ้าไงคลิปนี้เปิดผับไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน อย่าให้พี่พากลับไปข้างสกุชชี่อีกนะ no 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 เสียเงินเยอะมากทุกคนสำหรับสกุชชี่นะไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น่ารักอ่ะดูสิ ดูความนั้นของเขาสิดูสิน่ารักมากเลย โอ้โหมีใส่ถ่านด้วย มีนี่ด้วยเห็นไหม เบาๆมีปุ่มกด มีซ้ายขวาซ้ายขวา น่ารัก นี่ตรงนี้มีใส่ถ่านด้วย